สวัสดีครับ จบลงไปแล้วนะครับ ฟุตบอล ACL รอบ สิบหก ทีม นัดที่ หนึ่งทับสอง ครับของ Bangkok United ต้อนรับการไปเยือนของโยโกฮาม่า F Marinos นะครับ ก็คือฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ย รอบ สิบหก ทีมก็จะคล้ายๆกับบอล ยู ซี แอล เหย้าและเยือนตอนนี้ เอฟ ซี Marinos เนี่ยมาเยือนก่อน อาทิตย์หน้าก็ Bangkok United ก็จะไปเยือน เสมอกันสอง สองประตูต่อสองเนี่ยแหมก็โค้ชแบนนัดที่สองต้องเตรียมแผนดีๆนะครับ ไปเยือนไปเยือนโยโกฮาม่าจริงๆแอดดาว่าแมตช์นี้แบงคอกน่าจะมีชัยนะครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรประมาณนี้ ก็ลุ้นเข้ารอบแปดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เตรียมแผนวิธีการเล่นให้ ให้รัดกุมแล้วก็อย่าผลีผลามตอนนี้ก็คือถ้าหากว่ามีมีกฎอะไรกฎ away goal เนี่ยเสียเปรียบเลยนะครับนี่เพราะว่าโยโกฮาม่าแมรินอสเนี่ยจะจะชิงความได้เปรียบมายิงทีมเยือนละสองลูกดังนั้นเสมอ สองสอง เนี่ยไปวัดกันในแมตช์ในแมตช์ต่อไปครับ เราดูว่าใครจะเข้าจะเข้าไปรอบแปดก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ นัดนี้มีใบแดงฝั่งโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับ มีช่วงท้ายเกม เก้าสิบบวกหก แล้วนะครับ เคนมัตสึบาระนะครับ ได้รับใบแดงไป เปิดเกมขึ้นมาเนี่ยมารินอสนำนะครับ แล้วก็เนติพงษ์เสรานนท์ยิงตีเสมอให้กับแบงคอก แล้วก็โยโกฮาม่าเนี่ยยิงหนีไป สองหนึ่ง ทด เก้าสิบบวกสอง นาที มามุด มามุดเออิด เออิดนะครับ ถ้าถ้าถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ เขียนมาอย่างนั้นจริงๆก็ เก้าสิบบวกสอง ครับตีเสมอให้กับแบงคอกยูไนเต็ดแห่รอดรอดรอดไปนะเนี่ย เกือบไปแล้ว โดนนำไป สองหนึ่ง จะหมดเวลาแล้ว ตีเสมอได้ สองสอง ก็ตามสถิติแล้วก็คือการครองบอลก็ทางมารินอสนะครับครองบอลได้เหนือกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ความแม่นยำนี่เท่าๆกัน การครอบครองบอลเนี่ย การส่งบอลเนี่ย เท้าถึงเท้าเนี่ย มารินอสก็ก็เหนือกว่า ยิงครับลูกยิงเข้ากรอบเนี่ย แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยยิงเข้ากรอบ ห้า ลูกนะครับ จากทั้งหมด สิบสอง ตรงกรอบ ห้า มารินอส ได้ยิงมี สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบ สี่ ครั้งเป็นประตู สอง ลูก ของแบงคอกก็ยิง ห้า ครั้งเข้ากรอบ ห้า เป็นประตู สอง ลูก สรุปเสมอกันไป สองสอง ว่ากันไปอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ